อะไร
ลองลิเกได้ไหมลองลิเกได้ไหม
ปล่อยเขาก่อนสิ
อ้าว
ก๊อกก๊อกก๊อก มงคล ก๊อกก๊อกก๊อก มงคล
ข้างหน้านี่นั่งดูกันเงียบกิ๊บเลย
เปิดประตูให้เปียกหน่อย ไอ้มงคล
เออ
เฮ้ย
รู้แล้วได้ยินแล้ว
เอาเหรอ
แป๊บนึงมงคลขออยู่ในโกด
เอ้ยมึงก็พูดไป
มีมงคลหรือเปล่าในนู้นน่ะ
มีกูไปอ่านมาแล้ว
ใช่เหรอ
<laughs> ชิบหายตามกลับบ้านแน่ทีเนี้ย
ผมขอโทษ
อะไร
พี่
จ๋า
พี่รักหนูไหม
เฮ้ยเดี๋ยว
มึงก็
อุ้ย
พูดไปสิ
อ่ะ รักรัก
บอกรักหนูรักหนูเท่าฟ้าเท่าจักรวาลโลกนี้
รัก กูก็ไม่รู้มึงเก็บมาละเอียดขนาดนี้
พูด พี่ก็พูดไปสิว่าพี่รักหนูไหมเท่าจักรวาลโลกนี้กาลนานเทิน
รักรักรักที่สุด ใช่แล้วรัก <laughs> กวดน้ำเลยปะล่ะ
มึงพูดอะไรอย่างนั้น
อ้าว
พูดดีๆ
พูดดีแล้ว
รักหนูไหม
รักครับรักรักเออรักรักรักเออนั่นแหละ
มึงพูดไม่เพราะ
รักครับรัก
รักหนูไหมพูดพี่พูดพี่พูดดี
รักรักโอ้โหพี่รักสุด
พี่พูดดีๆรักหนูเท่าจักรวาลโลกนี้กาลนานเทิน
กลัวเขาถ่ายคลิปแล้วกู
เมื่อกี้มึงไม่บอกกูได้เป็นตัวนี้แทน
ฮะ
ฮะ
อ้าว มึงรออยู่เหรอ
เออ
อ้าว
พี่พูดสิ
รักไงก็รักไง
มึงพูดดีๆสิ
เออกูรักมึง กูรักมึงเออจบไหม
ขึ้นกูทำไมอ่ะ
อ้าว รักครับรักรัก
เกรงใจใครหรือเปล่า
ไม่ได้เกรงใจใครแต่แบบคนมันเยอะไง
อ๋อ
เออรักรัก
โอเค
รักเท่าฟ้าเลย
ใครอีฟ้าคือใคร อีฟ้าคือใคร
ไม่รู้ไอ้น็อตพามาวันนั้น ไอ้น็อตพามาวันนั้น
ใคร
ไอ้ฟ้านั่นแหละ
ไอ้น็อตเหรอ
เพื่อนเพื่อน
เพื่อนเหรอ
เพื่อนเพื่อน
อ๋อไม่ใช่หมายถึงเรารักเท่าฟ้าแบบโอ้โหมากมายไกลกองเลย
ใช่ใช่
ใช่แล้ว
เอออะไรต่อกูหมดอะไรจะเล่นแล้วตอนนี้
กลับยังเนี่ย
กลับฮะ
กลับไหนกลับไหน
ยังไม่กลับ
กลับไหน กลับไหนไม่คืนนี้กลับไหนมึงอะ
อ๋อ
หอ
หอใคร
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้กลับบ้านกลับบ้าน
อ๋อ
และแล้วก็ตามท้องเรื่องไอ้ชู้ตัวนี้ โดนเล่นงานแน่นอน ผัวตัวจริงเธอได้มาแล้ว
ไอตัวมงกุฎนั่นไปไหนล่ะไอตัวส้มๆอ่ะเกงที่มาหำน้อย
อ๋อ กำลังตามมา
ๆอ๋อกำลังตามมา
ไอเบลไอเบล
อ๋อเบล
อ๋อ
สวัสดีครับพี่น้อง
โอ้โห
มาแล้วมึง
มาฟังผมร้องลิเก ให้ท่านสนุกฮาเฮ นี่แหละลิเกเงินล้าน
โอ้โห ยอด
บ้านผมนั้นอยู่โคราช ผมขายผักกาดผักชี
ไอ้หนู
ผมย้ายไปอยู่ อุดรธานี ผมขายผักชี ผักกาด
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ผมย้ายไปอยู่
เอ้ย ไอ้เบล
ไอเบล
เมืองลพบุรี ฮะ
กางเกงมึงทำไมเป็นตัวนี้
อ๋อไม่อยากก๊อปปี้เขาฮะ อันนั้น อันนี้ดำดงใช่ไหม
เออ
ผมดำดิ่ง
อันนี้เขาเล่นไปเยอะแล้วเปลี่ยนได้ไหม
เออ
ดำอะไร
เบล เล่นไม่คุ้มกับเกงแม่มึงด่าเอานะกูบอกแค่นี้
เอาแค่นี้พอแล้วฮะ
ไม่นัดกับกูเลย
เออ
เออ
นึกอยากจะแต่งก็แต่ง
ไม่
กูก็ตกใจที่ว่านะ มึงมาไงเนี่ย
ไอ้โหลไหนๆก็ไหนๆล่ะ จีบสาวเป็นไหม
ไม่ได้
แล้วกูไปยังไงต่อไม่ได้อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
สักวัก
เออ
จีบสาวสักวักเลย
พอแบบเป็นกรจีบสาวสักหนึ่งกรอ่ะ
ตอนจีบสาวอ๋อได้ เธอสวยที่สุด
เข้าทางมาเลย
เลยหยุดค่า
โอ้โหสวยงาม
เบล มึงสั่นทำไม
ไม่รู้ตอนนี้กำลังนึกก่อนอยู่ว่าจะไปยังไงต่อ
อ๋อ
กลับไปนึกที่บ้านก็ได้
พอดีผมไม่ได้เตรียมมา กระทันหันเหลือเกินเอาแค่นี้ก่อนนะ พอยังดำดง อีดง
เฮ้ย
มึงอยากขึ้นอีดิ เออ
หมดรอบจ้า
เฮ้ย
อ้าว กูนึกว่าถึงรอบโชว์เนี่ยไม่ใช่เหรอ
สรุปมาแค่นี้ใช่ไหม
เฮ้ยแต่เขานั่งกันนิ่งจริงๆเลยนะไม่เห็นมีใครยิ้มเลยสักคน ก็แค่นี้แหละ
หมดรอบจ้า
เอาไป
ใครเอานกหวีดให้มันวะ
เอาแล้วกูไปต่อไงเนี่ย
เต้นต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เปิ้ม
ฮะ
จบงานช่วยกูล้างหน้าด้วย
หมดรอบจ้า
ครับผมก็มีสกสาวแย่ๆกันบ้างในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวช่วงหน้า ย้อนยุคกันต่อในช่วงนี้กับรำวงย้อนยุคกับพวกเรามังคุดเพชรโปรโมชั่นครับ